มาตรฐานการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม กรอบการพัฒนาการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย 1 นะคะ เหตุผลในการพัฒนาฐานการจัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมหรือว่า Thailand Taxonomy นะคะ เพื่อกำหนดแนวทางกรอบแนวคิดและมาตรฐานให้แก่ตลาดนักลงทุนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อดึงดูดเงินลงทุนที่ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากต่างประเทศ เพื่อเอื้อให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลที่สอดคล้องกัน เพื่อประเมินความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมและเสนอแนวทางในการลดความเสี่ยง เพื่อเป็นแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของรัฐให้เป็นไปตามที่มุ่งหวัง เพื่อใช้เป็นหลักการพื้นฐานในการจัดเก็บข้อมูล 2. ภาพรวมและสถานะปัจจุบันของ Taxonomy ในต่างประเทศนะคะ ลักษณะของ Taxonomy คือเงื่อนไขที่ใช้ในการระบุกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อแยกกิจกรรมที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมออกจากกิจกรรมอื่นๆโดยทั่วไป รูปแบบในการจัดกลุ่มกิจกรรมสีเขียวทั้งหมดมี 3 แนวทางนะคะ ได้แก่ การจัดกลุ่มกิจกรรมแบบระบุกิจกรรมที่เฉพาะเจาะจงนะคะ เป็น Taxonomy ที่ระบุโครงการหรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สอดคล้องกับเกณฑ์ในแต่ละภาคส่วนย่อย เช่น Taxonomy ของจีน รัสเซีย และของมองโกเลีย เป็นต้นนะคะ 2 นะคะ จะเป็นการจัดกลุ่มกิจกรรมตามเกณฑ์การประเมินทางเทคนิคนะคะ เป็น Taxonomy ที่กำหนดตัวชี้วัดเชิงปริมาณและเงื่อนไขในการคัดกรองกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามวัตถุประสงค์ตาม Taxonomy ของสหภาพยุโรปนะคะ และคอมโบเดีย แอฟริกาใต้ เป็นต้นค่ะ การ 3 นะคะ เป็นการจัดกลุ่มกิจกรรมตามหลักการอย่างกว้างนะคะ ซึ่งกำหนดชุดของหลักการสำหรับตลาดโดยไม่ระบุกิจกรรมหรือเงื่อนไขที่สอดคล้อง เช่น Taxonomy ของญี่ปุ่น มาเลเซีย และสมาคมตลาดทุนระหว่างประเทศนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปการพัฒนาของ Taxonomy ทั่วโลกนะคะ ส่วนประเทศไทยนะคะจะอยู่ในระหว่างการจัดทำค่ะ 3 นะคะ Taxonomy อื่น ๆ ที่สำคัญในการอ้างอิงเพื่อจัดทำ Thailand Taxonomy นะคะสำหรับการจัดทำในอาเซียน Taxonomy หรือว่า Taxonomy ระดับภูมิภาคเอเชีย นั้นนะคะ Asia Taxonomy Board นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยงานการเงินของประเทศสมาชิกทั้ง 10 ประเทศนะคะ ได้กำหนดกลุ่มกิจกรรมแบบ Traffic Light System นะคะ เพื่อจำแนกความต่างระหว่างกลุ่มนะคะ กิจกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ สีเหลืองนะคะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านและสีแดงนะคะ ขึ้นอยู่กับระดับความคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม หรือว่าการลดก๊าซเรือนกระจกโดยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ได้แก่ระดับพื้นฐานนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดกลุ่มกิจกรรมตามหลักการอย่างกว้างนะคะ ซึ่งใช้แผนภูมิต้นไม้ในการตัดสินใจสำหรับทุกภาคส่วนค่ะ ในการประเมินกิจกรรมแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่นะคะ ได้แก่ สีเขียว สีเหลือง และสีแดงค่ะ โดยจุดมุ่งหมายนะคะ ให้เป็นเครื่องมืออย่างง่ายสำหรับประเทศที่พิจารณาแล้วว่าแนวทางการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ยเพียงพอและเหมาะสมกับความสามารถในการพัฒนาเศรษฐกิจของตนนะคะ 2นะคะจะเป็นระดับเงื่อนไขและตัวชี้วัดเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดกลุ่มกิจกรรมตามเกณฑ์การประเมินทางเทคนิคนะคะ ซึ่งให้ผู้ใช้สามารถประเมินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มเติมโดยใช้เกณฑ์กิจกรรมในการพิจารณาว่ากิจกรรมนั้นนะคะเข้าข่ายสีเขียว สีเหลือง หรือสีแดง เป็นแนวทางในการสอดคล้องกับแนวปฏิบัติในระดับสากลค่ะ 4นะคะ โครงสร้างของ Taxonomy นะคะ Taxonomy ส่วนใหญ่นะคะ นิยมจัดโครงสร้างเป็นระดับขึ้นไต่เรียงนะคะ จาก 1 นะคะ วัตถุประสงค์ 2 ภาคเศรษฐกิจ 3 กิจกรรม และ 4 นะคะ เป็นเกณฑ์การประเมินค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปองค์ประกอบหลักที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา Taxonomy นะคะ โดยวัตถุประสงค์นะคะคือจะมีเป้าหมายนะคะในการเลือกภาคเศรษฐกิจมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมและเกณฑ์ที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้นะคะ ภาคเศรษฐกิจนะคะ เป็นรวมภาคเศรษฐกิจทั้งหมดนะคะ ยกเว้นภาคเศรษฐกิจที่ไม่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กิจกรรมนะคะ เป็นการพิจารณาที่เข้าเกณฑ์จากการที่กิจกรรมนั้นนะคะ สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้ค่ะ และเกณฑ์การประเมินนะคะ จะเป็นการอ้างอิงหลักวิทยาศาสตร์ และเป็นเกณฑ์เชิงปริมาณค่ะ 5 นะคะ จะเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อมของ Thailand Taxonomy นะคะ 1 นะคะ จะเป็นการอ้างอิงหลักวิทยาศาสตร์ เงื่อนไขและตัวชี้วัดภายใต้ Thailand Taxonomy นะคะ จะอ้างอิงตามหลักและคำแนะนำทางวิทยาศาสตร์ 2 นะคะ เพื่อบรรลุเป้าหมายของความตกลงปารีสนะคะ Thailand Taxonomy นะคะ จะจำแนกกลุ่มกิจกรรมเพื่อให้ ไทยเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายของความตกลงปารีสที่ไทยได้สัญญาบันไว้นะคะ โดยความตกลงปารีสตั้งไว้เป้าหมายกำจัดอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้สูงขึ้นไม่เกิน 2 องศาเซลเซียสนะคะ และเรียกร้องให้ทุกประเทศนะคะ พยายามจำกัดอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกให้ไม่สูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมนะคะ 3 นะคะ มีความเป็นกลางทางเทคโนโลยีนะคะ Thailand Taxonomy นะคะ ไม่จำกัดประเภทของการใช้เทคโนโลยีตราบเท่าที่เทคโนโลยีนั้นนะคะทำให้ประเทศหรือว่ากิจกรรมใดๆเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก และเป็นไปตามเงื่อนไขและตัวชี้วัดเข้าข่ายสีเขียวหรือสีเหลืองที่กำหนดไว้ค่ะ 4 นะคะ เป็นการปรับปรุง มีการปรับปรุงเป็นให้เป็นปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอนะคะ Thailand Taxonomy นะคะ กล่าวคือจะมีการปรับปรุง Thailand Taxonomy ให้เป็นปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ ภูมิอากาศและเทคโนโลยี ภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ 6 นะคะ วัตถุประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อมของไทย ในประเทศไทยนะคะ มีแผนแม่บทรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในปีพ.ศ. 2558 ถึงปีพ.ศ. 2593 นะคะ ไทยได้ระบุยุทธศาสตร์ 3 หลักประกาศที่จะนำไปสู่การกำหนดวัตถุประสงค์ด้านภูมิอากาศนะคะ ได้แก่ 1 นะคะ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 2 นะคะ จะเป็นการลดก๊าซเรือนกระจกและการส่งเสริมการพัฒนาด้านการปล่อยคาร์บอนต่ำ 3 นะคะ มีการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการบริหารการจัดการการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ 7 นะคะ สรุปวัตถุประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อมของ Thailand Taxonomy นะคะ และคำอธิบายก็คือ จากการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆข้างต้นนะคะ Thailand Taxonomy จะควบคุมวัตถุประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม 6 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. เป็นการลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 2. เป็นการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 3 นะคะ เป็นการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน 4 นะคะ เป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศ 5 เป็นการป้องกันและควบคุมมลพิษ และ 6 นะคะ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนและการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ การประเมินภาคเศรษฐกิจ 1 นะคะ การเลือกภาคเศรษฐกิจที่มีนัยสำคัญนะคะ คือ 1 นะคะ ภาคเศรษฐกิจและกิจกรรมที่มีผลต่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักด้านสิ่งแวดล้อมคือ Thailand Taxonomy ในระยะที่ 1 การประเมินปัจจัยสำคัญอื่น ๆ ของแต่ละภาคเศรษฐกิจและกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ เช่น ข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยรวมและแนวโน้มในอนาคต สัดส่วนร้อยละของมูลค่าของภาคเศรษฐกิจในระบบเศรษฐกิจนะคะ สัดส่วนการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ และความเป็นไปได้ทางเทคนิคในการลดคาร์บอนนะคะ 2 นะคะ ขอบเขตเศรษฐกิจภายใต้ Thailand Taxonomy ในระยะที่ 1 และกิจกรรมย่อยในภาคเศรษฐกิจนะคะ Thailand Taxonomy ในระยะที่ 1 นะคะ จะครอบคลุมภาคพลังงาน ภาคการขนส่งเป็น 2 อันดับแรกนะคะ ตามการจัดอันดับสำคัญนะคะทางภาคเศรษฐกิจโดยขอบเขตของภาคพลังงานนะคะ จะควบคุมการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งต่างๆนะคะ รวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำความเย็นและความร้อน การส่งจ่ายกำลังไฟฟ้า และการกักเก็บไฟฟ้านะคะสำหรับขอบเขตของภาคการขนส่งนะคะ จะครอบคลุมการขนส่งรูปแบบต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการขนส่งผู้โดยสารและสินค้าจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะคะ โดยรวบรวมการผลิตพาหนะนะคะ เนื่องจากการตามผลิตยานพาหนะจะอยู่ในหมวดหมู่ของภาคอุตสาหกรรม ตามรหัสหมวดหมู่ของมาตรฐาน ISIC นะคะ วิธีการจำแนกและจัดหมวดหมู่กิจกรรมแบบ Traffic Light System นะคะ 3.1 นะคะ แนวคิดสำหรับการปรับตัวสู่การดำเนินงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ในกิจกรรมสีเขียวนะคะ หมายถึง กิจกรรมที่ลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิใกล้เคียงหรือเท่ากับศูนย์ในปัจจุบันนะคะ โดยอ้างอิงจากตัวชี้วัดที่คาดการณ์จากแบบจำลองของสากลจะสามารถบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ได้ในพ.ศ. ปี 2593 นะคะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิโลกให้สูงไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียส ตามสมาชิกภายใต้ความตกลงปารีสตกลงร่วมกันนะคะ กิจกรรมสีเหลืองนะคะ หมายถึงกิจกรรมที่ยังไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิใกล้เคียงหรือเท่ากับศูนย์ในปัจจุบันนะคะ และระหว่างปรับตัวเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยในปัจจุบันนะคะ สามารถลดปัญหาได้บ้างนะคะ แต่ยังสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ค่ะ ภายใต้การกำหนดเส้นทางการลดคาร์บอนนะคะ และกรอบเวลาในที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ กิจกรรมสีแดงนะคะ หมายถึงกิจกรรมที่ไม่สามารถประเมินได้ว่าสามารถลดก๊าซเรือนกระจกสุทธิได้ และไม่เข้าข่ายตามเงื่อนไขและตัวชี้วัดสำหรับกิจกรรมในระดับสีเขียวและสีเหลืองค่ะ 3.2 นะคะ วิธีการจำแนกและจัดหมวดหมู่กิจกรรมแบบ Traffic Light System ภายใต้ Thailand Taxonomy นะคะ 1 นะคะ กิจกรรมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใกล้เคียงศูนย์นะคะ หมายถึงกิจกรรมที่ปัจจุบันมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธินะคะ เป็นศูนย์หรือใกล้เคียงศูนย์ แม้กิจกรรมเหล่านี้นะคะ อาจต้องลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเพิ่มเติมนะคะ แต่เป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องปรับตัวมากนักนะคะ เมื่อเทียบกับกิจกรรมที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ เช่นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลม หรือการดำเนินการของบริการขนส่งที่ใช้กองเรือไฟฟ้าค่ะ 2 นะคะ กิจกรรมที่มีเส้นทางสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์นะคะ หมายถึงกิจกรรมที่ยังมีความจำเป็นต้องดำเนินงานนะคะ หลังจากปีพ.ศ. 2593 นะคะ และมีเส้นทางการลดคาร์บอนที่ชัดเจนจนถึงปี 2593 นะคะ เพื่อการจัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยโลกนะคะ ไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียสนะคะ เช่นการขนส่งทางเรือค่ะ แบบจำลองการประเมินกิจกรรมนะคะ แบบจำลองการประเมินกิจกรรม 1 นะคะ ประเภทของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ คือประเภทของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสำหรับกิจกรรมทั้งหมดใน Thailand ใน Taxonomy นะคะ ฉบับนี้นะคะจะรวมเฉพาะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประเภทที่ 1 ค่ะ คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรงขององค์กรนะคะ และประเภทที่ 2 นะคะ คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมนะคะ จากการใช้พลังงานเว้นแต่ระบุไว้อย่างอื่นค่ะ 2 มาตรการการลดคาร์บอนที่สำคัญนะคะ Thailand Taxonomy นะคะ ฉบับนี้นะคะจะมีจุดมุ่งหมายที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคเศรษฐกิจ รวมถึงการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรวมในประเทศนะคะ 3 เงื่อนไขและตัวชี้วัดในการประเมินกิจกรรมสีเหลืองที่อ้างอิงตาม NDC นะคะ Thailand Taxonomy นะคะ ฉบับนี้นะคะได้นำหลักการและแนวทางจาก NDC ของประเทศมาใช้อ้างอิงในการกำหนดเงื่อนไขและตัวชี้วัดการประเมินกิจกรรมสีเหลืองนะคะ ให้มีความสอดคล้องกับบริบทของประเทศไทยค่ะ โดยคำนวณจากข้อมูลในแต่ละภาคเศรษฐกิจของประเทศที่สามารถเข้าถึงได้นะคะ และข้อมูลจากยุทธศาสตร์ระยะยาวในการพัฒนาแบบปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำค่ะ 4นะคะ ภาคพลังงาน กิจกรรมในภาคพลังงานของ Thailand Taxonomy นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ส่วนนะคะ ได้แก่กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพลังงานนะคะ เช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ การผลิตจากมหาสมุทรนะคะ และกิจกรรมที่ไม่ได้ผลิตพลังงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการผลิตพลังงานนะคะ เช่น การกักเก็บพลังงาน การส่งพลังงาน เป็นต้นค่ะ 5 นะคะ ภาคการขนส่งนะคะ เป็นการลดคาร์บอนในภาคการขนส่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ต่อยุทธศาสตร์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยรวมของประเทศไทยนะคะ เกณฑ์การประเมินกิจกรรมในภาคเศรษฐกิจนี้นะคะ อ้างอิงจาก Climate Bond Taxonomy นะคะ และ EU Taxonomy นะคะ เป็นหลัก รวมทั้งมีการพัฒนาเป้าหมายระดับชาติ เงื่อนไขเฉพาะของประเทศ และเงื่อนไขทั่วไปของอาเซียนด้วยค่ะ เงื่อนไขและตัวชี้วัดสำหรับการประเมินกิจกรรม 1. ภาคพลังงานรวมนะคะ เราจะยกตัวอย่างมาบางตัวอย่างนะคะ เช่น การผลิตจากแสงอาทิตย์นะคะ หน่วยการวัดและหลักเกณฑ์นะคะ ในสีเขียวเนี่ยเป็นกิจกรรมการผลิตไฟฟ้าแสงอาทิตย์ทั้งหมดนะคะ จัดเป็นกิจกรรมสีเขียวค่ะ สีเหลืองนะคะไม่มีค่ะ และสีแดงนะคะเป็นโรงไฟฟ้าที่นำไฟฟ้าไปสนับสนุนโครงการพื้นฐานที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ การผลิตไฟฟ้าการผลิตพลังงานจากมหาสมุทรนะคะ หน่วยวัดและหลักเกณฑ์นะคะ สีเขียว กิจกรรมด้านการผลิตไฟฟ้าจากมหาสมุทรทั้งหมดนะคะ จะเป็นกิจกรรมสีเขียว ส่วนสีเหลืองและสีแดงนะคะ ไม่มีค่ะ การกระจายความร้อนและความเย็นนะคะ หน่วยวัดและหลักเกณฑ์นะคะ สีเขียวนะคะ เป็นระบบกระจายความร้อนความเย็นใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างน้อย 50% หรือมีความร้อนเหลือทิ้ง 50% นะคะ หรือมีความร้อนไฟฟ้าร่วมนะคะ 75% หรือมีพลังงานความร้อนดังกล่าวร่วมกัน 50% นะคะ ส่วนสีเหลืองกับสีแดงนะคะ ไม่มีค่ะ 2 นะคะ จะเป็นภาคขนส่งรวมนะคะ การขนส่งผู้โดยสารทางบกในเขตเมืองและเขตปริมณฑลนะคะ หน่วยการวัดและหลักเกณฑ์นะคะ สีเขียวนะคะสำหรับการขนส่งผู้โดยสารตามตารางเวลาทางถนนนะคะ กิจกรรมต้องเป็นไปตามเกณฑ์นี้นะคะ ก็คือกิจกรรมให้บริการผู้ขนส่งผู้โดยสารในเขตเมืองหรือปริมณฑลและไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทางตรงนะคะ หรือว่าท่อไอเสียค่ะ รถไฟและรถตู้โดยสารนะคะ ไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทางตรงนะคะ รถไฟและรถตู้โดยสารนะคะ ไม่มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์โดยตรงค่ะ สีเหลืองนะคะ ไม่มีส่วนสีแดงนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์สีเขียวนะคะ จะถือว่าไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ 3นะคะ รายการของกิจกรรมสีแดงนะคะ การผลิตนะคะจะเป็นการผลิตไฟฟ้าหรือพลังงานความร้อน โดยใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ เช่นถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซ และอนุพันธ์ของเชื้อเพลิงดังกล่าวนะคะ รวมไปถึงไฮโดรเจนจากฟอสซิลนะคะ แต่ไม่รวมถึงผลพลอยได้เช่นความร้อนทิ้งนะคะ ถือว่าไม่สอดคล้องกันนะคะ โครงสร้างพื้นฐานสำหรับการขนส่งแบบคาร์บอนต่ำนะคะ เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีไว้เพื่อรองรับยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในขนส่งหรือการจัดเก็บเชื้อเพลิงฟอสซิลเท่านั้นนะคะ รวมถึงการจอดรถและสถานีเติมเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ จะถือว่าไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ หลักเกณฑ์การประเมินอื่นๆนะคะ 1นะคะ การไม่สร้างผลกระทบเชิงลบอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ผู้ใช้ Thailand Taxonomy นะคะ ฉบับนี้จะปฏิบัติตามบรรทัดฐานกฎระเบียบและข้อบังคับสากลที่นานาประเทศได้รับรองไว้นะคะ เช่น อนุสัญญาบาเซลว่าการควบคุมการเคลื่อนย้ายข้ามแดนของของเสียอันตรายและการกำจัดนะคะ อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดป่าและชนิดสัตว์ป่าและพืชใกล้สูญพันธุ์ค่ะ อนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ กิจกรรมที่ได้รับการประเมินเงื่อนไขและตัวชี้วัดนะคะ ต้องไม่สร้างผลกระทบด้านลบต่อสังคมนะคะ และเป็นไปตามมาตรการขั้นต่ำในการป้องกันผลกระทบทางสังคมนะคะ หรือว่า MSS นะคะ โดยผู้ดำเนินกิจกรรมนะคะ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้องในประเทศค่ะ รวมถึงหลักการและอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องซึ่งยอมรับในระดับสากลตลอดจนมีระบบการจัดการทางสังคมค่ะ การดำเนินงานของผู้ดำเนินกิจกรรมนะคะ จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานการปฏิบัติของ IFC นะคะ ฐานการประเมินงานที่1นะคะ คือเป็นการประเมินและจัดการความเสี่ยงและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะ 2นะคะ จะเป็นแรงงานและสภาพการทำงาน 3นะคะ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันมลพิษค่ะ 4นะคะ สุขภาพและความปลอดภัยในชุมชน 5นะคะ การได้มาซึ่งที่ดินและการโยกย้ายถิ่นฐานโดยไม่สมัครใจ 6นะคะ เป็นการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ และ 7นะคะ ชนพื้นเมือง 8นะคะ มรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ